เด็กๆเปิดมาข้อที่ห้านะคะของข้อสอบวิทยาศาสตร์สมรรถนะมขปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องของของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะจะอยู่ในส่วนของเรื่องของความดันไอความดันไอของของเหลวเนี่ยคือความดันไอเหนือของเหลวที่มีค่าคงที่นะคะซึ่งความดันไอของของเหลวเนี่ยจะสูงขึ้นเมื่อมีอุณหภูมิสูงขึ้น จากกราฟนะคะแสดงความสัมพันธ์ ของเหลวที่เป็นของเหลว x y แล้วก็ z นะคะจะพบว่า ถ้าพิจารณาเรื่องของความดันไอ x จะมีความดันไอมากกว่า y y จะมากกว่า z นะคะ ถ้าพิจารณาในเรื่องของจุดเดือดจะพบว่า z มากกว่า y แล้วก็มากกว่า x นะคะ แต่ถ้าพิจารณาในเรื่องของแรงยึดเหนี่ยวของอนุภาคจะพบว่า z มากกว่า y แล้วก็มากกว่า x นะคะ ดังนั้นนะคะดังนั้นเราจะสามารถสรุปได้ว่า ถ้าความดัน ไอ มีค่าสูงแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลก็จะมีค่าน้อยนะคะจะทำให้ของเหลวเนี่ยระเหยได้ง่ายนะคะซึ่งเราจะมาพิจารณาว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องข้อที่หนึ่งบอกว่าของเหลว Z เนี่ยมีจุดเดือดสูง จริงไหมคะของเหลว Z มีจุดเดือดสูงจริงไหม สูงที่สุดจริงไหม จริงนะคะอันนี้จริง และมีแรงระหว่างโมเลกุลต่ำสุดอันนี้ไม่จริงนะคะอันนี้สูงสุดนะคะข้อที่สองบอกว่าของเหลว X มีความดัน ไอ สูงที่สุดข้อนี้ถูกต้องนะคะแรงระหว่างโมเลกุลต่ำที่สุด อันเนี้ย ถูกต้องนะคะเพราะว่า Z มากกว่า Y มากกว่า X นะคะข้อที่สามบอกว่าเปรียบเทียบแรงระหว่างโมเลกุลของสารทั้งสามชนิดจะได้ว่า Z มากกว่า Y มากกว่า X แต่อันนี้บอกว่า X มากกว่า Y มากกว่า Z ข้อนี้ก็ผิดนะคะและข้อสุดท้ายบอกว่าของเหลว X มีความดัน I สูงกลายเป็น I ได้ยากที่สุดนะคะ ถ้าความดัน I สูงจะระเหยได้ง่ายหรือความดัน I จะ กลายไปเป็นความดัน I ได้ง่ายนะคะอันนี้ก็เลยผิดและข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สองนะคะตอบ